สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรถไถฟอร์ด ที่อยู่ในร้านเดือนกันยายนนะครับ ใครหา6600นะครับ ที่ร้านมีหลายคันมากเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้น นะครับ เข้ามาดูได้นะครับ 6,600นะครับ หลายคัน 2 เผาก็มีนะครับ 10ก็หลายคันสวยๆทั้งนั้นเลยครับ 7610 นะครับ 7610 2 เผาคันนี้ราคา 400,000 ต้นๆนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีเวลาลง คลิปเป็นคันๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะลงให้ คันนี้ก็สวยนะครับ 400,000 กว่านะครับ 400,000 ต้นๆนะครับ เผื่อใครสนใจ นะครับ ตัวนี้เพลาเดียว 640 ก็สวยนะครับ ตัวนี้ 300,000 กว่า 6640 ใครชอบเล่น 40 ธรรมดานะครับ ดูได้นะครับ 6,600 คันนี้ก็สวย สวยเยอะ 5,000 200,000 กว่า นะครับ ใครชอบนะครับ ตัวนี้ก็ 400,000 กว่าเหมือนกัน 6610 นะครับ 6,600 300,000 กว่านะครับ เรามีคันนี้ 6610 นะครับ คันนี้มาใหม่ 2 เพลาคาราโล นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อันนี้ 6610 คาราโลนะครับ คันนี้ก็คิดให้พิเศษนะครับ 500,000 กว่านะครับ คาราโล สวย นะครับ 1,600 มีเลือกเป็น 10 คันนะครับ ข้างในอีกนะครับ ไม่ได้ถ่ายนะครับ ข้างในอีกเยอะอยู่ครับ คันนี้ก็สวยนะครับ 6,600 ครับ 6,600ก็เดี๋ยวพยายามจะแยกออกมาถ่ายเป็นคันๆนะครับ บางทีก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรเพราะมันก็ 6,600 เหมือนกันนะครับ ก็อยากให้มาเลือกมาดูเอานะครับที่ร้าน นะครับก็ถ่ายไปความรู้สึกว่า ผมถ่ายคลิปก็รู้สึกว่าก็จะถ่าย 6,600 6,600 ซ้ำๆเดิม ครับ นะมีหลายคันสวยๆ ตัวนี้ก็สวยนะครับอีกคันนึง 5,000 ครับ ข้างในมีหลายคันนะครับสวยๆทั้งนั้นแต่ก็ จริงๆถ้ามาดูไม่จำเป็นต้องเดินเข้าไปถึงข้างในหรอกครับเดินข้างนอกนี่แหละ 6,600 เนี่ย เอาข้างนอกก็เยอะแล้วครับสวยๆ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกษตรแทรคเตอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว รถไถ 7610 นะครับ คันนี้ราคาไม่แพงนะครับอยู่ราคา 400,000 ต้นๆนะครับ เป็นรถ2เพลานะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีไร่ไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่อยากใช้2เพลานะครับ ราคาตัวนี้ทำงานได้เหมือน รถคันใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้100แรงม้านะครับ คันนี้มีเทอร์โบนะครับ ก็ดูการทำงานของรถได้นะครับ หลังจากท้ายคลิปนะครับ คันนี้7610นะครับ อันนี้รถ10นะครับ100แรงม้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกษตรแทรคเตอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรถไถเข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็น 6610 2 เพลา นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เกษตรแทรคเตอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้ เป็นคานหน้า ผมก็จะเรียกคานตั้งนะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับ ขายมาหลายปีแล้วนะครับเพลาตัวนี้เนี่ย เสียงตอบรับดีนะครับ ก็ไม่เคยเหลือทุกปีนะครับ ตัวนี้ ช่วงนี้ก็จะราคาแพงขึ้นหน่อย ตัวเพลาตัวนี้นะครับ เพราะว่ามีคน เริ่มหันมาใช้ขึ้นเยอะครับ ตัวนี้ก็อยู่ 400,000 ต้นๆนะครับ แต่ปีที่แล้วขายอยู่ 300,000 ปลายๆปีนี้หาไม่ค่อยได้ พอคนเริ่มใช้ หาซื้อเยอะก็ ราคาเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้คานหน้า ปีถ้าใครซื้อปีที่แล้วเนี่ยได้ราคาจะถูก แต่ปีนี้ ราคามันเริ่มขึ้นนะครับ แต่ก็ถือว่าราคาถูกนะครับ เทียบกับคันหน้าคาราโล แล้วก็เทียบกับการใช้งานแล้วตัวนี้ทนนะครับ คือจริงๆเวลาเขาออกแบบ มันเขาเรียกว่าคานตรงนี้อยากให้ดูว่า มันใหญ่มากเลยนะครับ ตรงนี้
การที่มันจะเสียได้เนี่ยยากมากเลย ตรงนี้มันจะเป็นเฟืองตัวใหญ่มาก ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเป็น เฟืองบายสี เหมือนกับเฟืองหลังนะครับ ตรงนี้ครับ มันไม่เหมือน คือพวกคาราโร่มันจะเป็นเฟืองตัวเล็กๆตัวเดียวเข้าไปจับ ขับสามเฟือง ตัวที่มันจะเสียจะเป็นเฟืองตัวเล็กๆนะครับ แต่เนี่ยโอกาสเสียยาก นะครับ แต่ว่าการใช้งานก็ ฟังเสียงจากลูกค้าแล้วโอเคนะ โอเคเลยแหละ ขายหมดทุกปีครับ ก็คือลูกค้าซื้อไป 7-8 ปีที่แล้วก็ยังไม่มีปัญหา ก็กลับมาหา กันอีกเยอะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกษตรแทรคเตอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ